ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเที่ยงวันนี้ครับมากันทางฝั่งของทางด้านกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อทางด้านกิเลนผยองเตรียมที่จะถกสัญญาใหม่กับคู่หูถล่มตาข่ายประตูในฤดูกาลที่ผ่านมาเลยครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากผลงานในการถล่มตาข่ายให้กับเมืองทองยูไนเต็ดโดยการผนึกกำลังกันยิงรวมไปทั้งสิ้น 25 ประตูสำหรับทางด้านวิลเลี่ยม พ็อพพ์ที่กดไปได้16 ประตูและเฮนรี่ อานิเยร์ที่ 9 ประตูแต่ล่าสุดกับสัญญาของพวกเขาในถิ่นธันเดอร์โดมสเตเดียมได้หมดลงเป็นที่เรียบร้อยครับโดยมีรายงานว่าทางทีมเองครับก็ได้เปิดการเจรจาเพื่อรั้งทั้งสองคนให้อยู่กับทีมต่อไปเลยครับอย่างไรก็ตามครับเพราะถ้าหากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับสามารถเอาชนะนครราชสีมามาสด้า FC ในรอบชิงชนะเลิศ FA คัพ 2021 วันที่ 22 พฤษภาคมนี้ได้ครับทางด้านกิเลนผยองที่คว้าอันดับที่ 4 ในฟุตบอลลีโว่ไทยลีกฤดูกาลที่ผ่านมาก็จะได้สิทธิ์ไปเล่น AFC แชมเปี้ยนลีก 2023 รอบคัดเลือกทันทีแต่ว่าค่าเหนื่อยของทั้งสองคนนั้นครับค่อนข้างที่จะแพงเสียเหลือเกินเพราะ7หลักต่อเดือนเลยทีเดียวเลยครับทำให้ทั้งนี้ครับสาวกเมืองทองยูไนเต็ดครับยังต้องลุ้นกันว่าทีมรักจะเร่งที่จะต่อสัญญากับทางด้านวิลเลี่ยม พ็อพพ์และเฮนรี่ อานิเยร์ได้หรือไม่โดยเฉพาะรายแรกครับที่กลับไปยังประเทศบราซิลพร้อมกับมีรายงานว่าได้รับความสนใจจากสโมสรที่มาจาก2ประเทศนั่นก็คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และกาตาร์ที่ได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาให้พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยครับหลังผลงานยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวเลยครับและส่วนกองหน้าของทีมชาติเอสโตเนียครับที่เคยฝากผลงานยอดเยี่ยมกับทางด้านไพเดโดยการตะบันไปถึง34 ประตูจาก34 เกมพร้อมกับทำอีก 12 แอสซิสต์ก่อนจะย้ายมาเมืองทองยูไนเต็ดยังท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆในประเทศไทยโดยเขาเองครับก็หวังว่าสัญญาใหม่จากทีมเหมือนกันแม้จะมีกระแสข่าวว่าหนองบัวพิชญ FC ครับอยากจะได้ตัวแทนไปแทนที่ของทางด้านเฮมิลตันซึ่งโยกย้ายไปค้าแข้งที่การท่าเรือ FC ที่เป็นข่าวลือในช่วงก่อนหน้านี้แหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่2ครับไม่ใช่ทางด้านโค้ชแบนที่เป็นข่าวกันมาเลยครับแต่เป็นทางด้านโค้ชโอ่งครับเมื่อทางด้านลำพูนริเวอร์น้องใหม่ในไทยลีกครับแต่งตั้งทางด้านโค้ชโอ่งเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของทางด้านราชันโคขาวเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านโค้ชโอ่งครับก็เป็นอดีตนักฟุตบอลชาวไทยในตำแหน่งกองหลังถนัดเท้าซ้ายครับโด่งดังมาจากทีมชาติไทยในยุคของทางด้านดรีมทีมส่วนผู้นั้นในฐานะผู้จัดการทีมครับเขาเคยคุมสโมสร บีจี ปทุม ยุไนเต็ดชนะเลิศในไทยลีกสมัยแรกในฤดูกาล 2020 เลยครับโดยหลังจากที่แยกทางกับทางด้านวันเดอร์เลครับกุนซือชาวบราซิลครับทางสโมสรลำพูนริเวอร์ก็ได้คว้าตัวทางด้านโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนครับเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ที่จะพาทัพราชันโคขาวลุยศึกไทยลีกในฤดูกาล 2022 ทันทีเลยครับโดยทั้งนี้ครับสำหรับผลงานของทัพราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์น้องใหม่ในไทยลีกครับหลังจบการแข่งขันในศึกไทยลีก2ไปทั้งสิ้น 34 นัดทีมหลังอยู่อันดับที่ 1 ของตารางโดยการเก็บไป 74 คะแนนแบ่งเป็นชนะ 22 นัดเสมอ 8 นัดและแพ้ไป 4 นัดคว้าแชมป์ไทยลีก 2 และเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 1 ในฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยได้เลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 3 ครับมากันทางฝั่งของทางด้านเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อทางด้านทศพล ชมชนครับในรับวัย 32 ปีครับได้ออกมาอำลาทีมพร้อมขอบคุณทุกคนครับหรือทุกฝ่ายที่ดูแลกันตลอดการค้าแข่งที่เดอะแรบบิทเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านทศพล ชมชนครับได้ออกมาโพสต์อำลา บีจี ปทุมยูไนเต็ดผ่าน Facebook ส่วนตัวพร้อมขอบคุณผู้บริหารของสโมสรทีมงานสตาฟทุกคนและเพื่อนร่วมทีมที่เป็นที่เรียบร้อยครับ อย่างไรก็ตามครับสำหรับประกันหลังวัยเก่าครับได้ออกมายอมรับเลยครับว่าก่อนอื่นผมต้องกล่าวขอบคุณผู้บริหารสโมสร BGPU เป็นอย่างมากและขอบคุณทีมงานสตาฟทุกๆคนและพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในทีมทุกๆคนที่ดูแลซึ่งกันมาโดยกันตลอดในขณะที่อยู่ในสโมสรแห่งนี้ผมภูมิใจที่ครั้งหนึ่งครับได้สร้างประวัติศาสตร์กับ BGPU และก็ขอขอบคุณครับแฟนบอล BGPU ทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจผม ผมอยากกล่าวขอบคุณครับจากใจจริงๆต่อจากนี้ไปถึงแม้ผมจะไม่ได้เล่นให้กับสโมสรแห่งนี้เลยครับแต่ผมก็จะคอยติดตามผลงานของสโมสรแห่งนี้อยู่ตลอดและจะขอเป็นกำลังใจกับสโมสรแห่งนี้ตลอดไปและขอให้สโมสรแห่งนี้ครับประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคตแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 4 ครับมากันที่วิลเลี่ยม ไวเดอร์เชอร์กันหน่อยครับกองหลังลูกครึ่งไทยสวีเดนมีอาการบาดเจ็บหมอนรองกระดูกเข่าตั้งแต่ก่อนร่วมศึกซีเกมและออกมายอมรับเลยครับว่าเตรียมที่จะบินกลับไปรักษาตัวที่สวีเดนทันทีหลังจบนัดชิงที่เวียดนามและจะพลาดช่วยทีมช้างศึกอยู่ 23 ปีชิงเจ้าอาเซียนเลยครับโดยสำหรับวิลเลี่ยม ไวเดอร์เชอร์ครับกองกลางดาวรุ่งจากการท่าเรือซีครับมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าตั้งแต่เกมช่วยต้นสังกัดลงอุ่นเครื่องกับคิชิเอสซีของฮ่องกงซึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้ครับที่ซีเกมเวียดนามก็มีอาการบาดเจ็บของเจ้าตัวนั้นครับก็ยังไม่หายขาดและลงเล่นในสภาพที่สมบูรณ์ไม่เต็มร้อยเลยครับเรื่องใดก็ตามครับล่าสุดครับได้รับรายงานเลยครับว่าหลังจบภารกิจนัดชิงชนะเลิศกับเวียดนามในวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับแข้งวัย 20 ปีครับก็จะเดินทางกลับไปรักษาตัวอาการบาดเจ็บที่ประเทศสวีเดนเพื่อให้หายทันกลับมาช่วยต้นสังกัดในศึกไทยลีกในฤดูกาลหน้าทันทีเลยครับซึ่งทางนี้ครับก็จะส่งผลให้ทีมชาติไทยครับรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่เตรียมทำศึก AFC U23 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2022 ที่ประเทศอุซเบกิสถานนั้นครับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็จะชวนใช้บริการของทางด้านวิลเลี่ยม ไวเดอร์เชอร์ค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้วแหละครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับมากันที่ทางด้านแพทริค กุสตาฟสันกันหน่อยครับดาวยิงลูกครึ่งทัพช้างศึกซีเกมออกมาลั่นเลยครับว่าขอคว้าเหรียญทองกลับไปประเทศไทยได้และออกมาเปิดเผยเลยครับว่าตื่นเต้นกับบรรยากาศในสนามทุกครั้งหลังได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนบอลชาวไทยเลยครับโดยดาวยิงลูกครึ่งไทยสวีเดนครับอีกคนหนึ่งครับวัย 28 ปีอย่างทางด้านแพทริค กุสตาฟสันตะบันไปแล้ว3ประตูในทัวร์นาเมนต์ซีเกม 2021 พร้อมช่วยทีมชาติไทยU23 ปีเข้าไปชิงชนะเลิศบรรลุเหรียญทองกับทีมชาติเวียดนามซึ่งก่อนที่ทั้งคู่จะเจอกันนั้นครับกองหน้าตัวเก่งของทัพช้างศึกซีเกมก็ได้ออกมาพูดถึงการแข่งขันในครั้งนี้พร้อมกับเป้าหมายที่จะต้องทำให้ได้เลยครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านแพทริค กุสตาฟสันครับก็ได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าก่อนอื่นเลยผมคิดว่าซีเกมคือการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ของชาวอาเซียนโดยเฉพาะกับการแข่งขันฟุตบอลที่แฟนบอลให้ความสนใจมากดูได้จากแฟนบอลที่เข้ามาเกือบเต็มสนามในแต่ละนัดและที่สำคัญครับแฟนบอลชาวไทยมาตามเชียร์กันถึงขอบสนามเป็นการปลุกเร้าพวกเราเป็นอย่างดีและผมเองก็ตื่นเต้นกับบรรยากาศแบบนี้เช่นกันและแน่นอนครับว่าเราต้องคว้าเหรียญทองให้ได้ครับเพื่อตอบแทนชาวไทยตอบแทนแฟนบอลของเราซึ่งเราต้องทำงานหนักกันหนักมากขึ้นมุ่งมั่นและสู้ทุกนัดและผมมั่นใจเลยครับว่าเราสามารถทำได้อย่างแน่นอนเลยครับโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของรอบชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลชายซีเกม 2021 ทีมชาติไทยครับรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีก็จะพบกับเจ้าภาพอย่างทีมชาติเวียดนามณสนามของทางด้านมีดินสเตเดียมกรุงฮานอยในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ครับเวลา 19 นาฬิกาตรงของบ้านเราเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ